สวัสดีครับ วันนี้ TikTok สุขใจที่ได้ดูและทีมงานธรรมนำโลกทีวีนะครับได้มายังวัดใหม่อมตรส เขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ ในขณะนี้ วัดใหม่อมตรสก็มีโครงการสำคัญอีกอันหนึ่ง คือโครงการสร้างกุฏิสงฆ์ใหม่ นะครับ เพื่อฉลองในโอกาสอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณ พระครูวิบูลย์อนุกิจนะครับ เจ้าอาวาสวัดใหม่อมตรสนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนกันมานะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลโดยการบริจาค ทำบุญอิฐหินปูนทรายนะครับ กองบุญละ 100 บาท นะครับ เพื่อสร้างกุฏิ 80 ปี พระครูวิบูลย์อนุกิจ เพื่อทดแทน หลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมนะครับ หลังเก่าเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2506 นะครับ ก็ผ่านมาประมาณ 5-60 ปี ก็มีความเสื่อมเป็นธรรมดา แล้วก็จะเป็นการสร้างใหม่ให้มีความ รองรับผู้ที่จะเป็นกุฏิสงฆ์ให้พระได้มาอยู่ได้มากขึ้น งบประมาณที่จะใช้นี่ประมาณ 15 ล้านบาทนะครับ ร่วมกันบริจาคตามกำลังศรัทธานี่ก็มีกระเบื้องนะครับ หรือว่าอิฐมวลเบาที่เห็นนี่นะครับ มาใส่ชื่อแล้วก็บริจาคกองทุนละ เป็นนี้ก็แผ่นละ 20 บาท อันนั้นก็ก้อนละ100นะครับ แล้วก็หรือตามทำบุญตามกำลังศรัทธาได้นะครับ วัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมเนี่ยก็เขตพระนครนะครับ ผู้ที่จะมาทำบุญนะครับ ผ่าน บัญชีธนาคารกรุงเทพก็ได้นะครับ ก็ชื่อบัญชีวัดใหม่อมตรส ในวงเล็บ 80 ปี พระครูวิบูลย์อนุกิจ เลขที่บัญชีนะครับ 116-4-58060-5 นะครับ หรือทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ นอกจากจะมาบริจาคอิฐหินปูนทรายในการสร้าง อาคารกุฏิสงฆ์แล้วนะครับ ก็ยังสามารถมาทำบุญในแผนกวัตถุมงคลของวัดใหม่อมตรสต่างๆนะครับ ปัจจัยต่างๆนี้ก็เพื่อจะนำไป บูรณะ แล้วเขาเรียกว่า ในการสร้างวัดนะครับ ท่านมาบูชาได้นะครับ เป็นพระที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเป็นอย่างดี และที่วัดนี้ก็จะสร้างจำนวนจำกัดนะครับ ไม่ได้เสริม นะครับ ท่านมาบูชาแล้วนอกจากได้พุทธคุณติดตัวเป็นมงคลแล้ว ยังได้บุญในการ สร้างบูรณะวัดด้วยนะครับ ไม่ว่าเป็นพระพุทธรูปบูชา หรือองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี หรือบาตรน้ำมนต์นะครับ ที่นี่มีเป็นวัตถุมงคลนะครับ เรียกว่าเช่าไปแล้วก็เหมือนนำเงินเข้าวัด นี้นะครับ เพื่อจะนำไป บูรณะหรือสร้างวัดให้มีความมั่นคงสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับนากับทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในการมาร่วมกันทำบุญในการสร้างกุฏิ สงฆ์หลังใหม่ของวัดใหม่อมตรสกันนะครับโมทนาครับ